ย นี่เดินหมดวัน สอง สี่ หก แปด เออ พอได้ใส่มาม่าอยู่ นี่ อันนี้ของฉัน นี่ของแม่ฉัน โอ้ เอา ผสมกันก็ถือว่าคนละครึ่ง <laughs> ตามแผนนี่ นี่ อันนี้แผน 3 นี่ นี่ ของฉันนี่ ได้ผักเปราะ นี่ เอาไปต้มจิ้ม จิ้มสดก็ได้ครับ นี่ จิ้มน้ำพริกปลา
เอาใส่นี่ อันนี้ก็ไปล้างต้มจิ้มก่อน
พอจะได้กินอยู่
ต้องลนน้ำปลา
กินดิบก็ได้ นี่ป่า โอ้ย พันไร่ ป่าพันไร่
โอ้ย อีแม่มึงโอ้ย
เดินจนลำลาขาหมด
เจ็บไอ้นั่นอีแล้ว เจ็บไอ้เป็นฝีอีกแล้ว
โอ้ หายากนัก
ก็มานั่งไอ้โขดหินนั่นแหละเลย
ถ้าใครว่าแพงก็มาหากินเองนะครับ
ของไอ้นุ่นพอกินไอ้นายเท่านี้เอง
เห็ดเผาะนี่มาหากินเองนะครับ ถ้าใครว่าแพงเด้อ
ของไอ้นุ่นน่ะ ถ้าเจอ ถ้ามันขายอย่างนี้แม่จะซื้อมันดอก ไม่ได้มากิน
ถ้าใครว่ามันแพงก็มาหากินเองครับ นี่แหละ แปดลูกเท่าผมนี่แหละ หายากกว่าเงินอีกครับ
อันนี้เขาเอาจนหมดแล้ว